กินง่ายๆค่ะวันนี้ทำเองอยู่กับบ้านต้มฟักกระดูกหมูค่ะเพื่อนๆทำทำเองกันได้นะคะ ทำง่ายด้วย แล้วก็พยายามช่วงนี้พยายามจะแบบว่า control งบ ก็เนี่ยค่ะมื้อนี้ประมาณหนึ่งร้อยบาทนิดๆ เพราะว่านี้ซื้อกระดูกหมู สามขีดก็สี่สิบแปดบาท ฟักนี่ลูกลูกโตลูกเบ้อเร่อเลยก็สี่สิบห้าบาท ต้นหอมผักชีรากผักชีอะไรนิดหน่อยก็เนี่ยค่ะร้อยร้อยกว่าบาทนิดๆ แล้วก็มาทำกินเองค่ะเพื่อนๆ ได้หม้อเบ้อเร่อเลยนะ เนี่ยค่ะยังเหลืออีกได้อีก อีกมื้อสองมื้อ กินด้วยกันกับเพื่อนๆ ทำกินเองอยู่กับบ้านได้เลยค่ะ กินง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆแบบว่าเออแก้เลี่ยนจะ กินกับแกล้มกับปลาทอด หรือของเผ็ดๆก็ได้ แต่อย่างเงี้ยค่ะ กินอย่างงี้ก็สบายท้องเบาท้องหน่อย ต้มฟักกระดูกหมูค่ะเพื่อนๆ ทำกินกันนะคะ กินง่ายๆค่ะ ทำเองก็ง่ายๆด้วย ทำกันอยู่กับบ้านได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ ต้มฟักกระดูก ชอบฟักเปื่อยๆ กระดูกกระดูกหมูนี่ต้มจะเปื่อยเลยเนี่ยค่ะ กินด้วยกันกับเพื่อนๆ ต้มฟักกระดูกหมูค่ะ